สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะพูดถึงกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่เป็นประสบการณ์ตรงของครูแหม่มนะคะ ครูขอใช้เสียง AI เนื่องจากเวลาในการทำงานกับภารกิจจิตวิญญาณของครูนั้นยังมีจำกัด เพราะครูยังคงติดอยู่กับภารกิจในงานประจำทำให้ครูมีข้อจำกัดในด้านเรี่ยวแรงและเวลาในการทำงานด้วยเสียงจริง และภาพจริงของครูนะคะ แต่ครูแหม่มมีตัวตน และมีคลาสเรียนที่กำลังสอนนักเรียนผ่านคลาสเรียนออนไลน์อยู่จริง และในเร็วๆนี้เราจะเปิดตัวผ่านตัวจริง เสียงจริงในเวลาอันใกล้นี้แน่นอนค่ะ และในคลิปนี้ครูก็แค่รู้สึกว่ารอไม่ได้แล้วกับการแชร์ประสบการณ์ตื่นรู้ เพื่อเป็นแรงใจให้กับท่านอื่น ๆ ที่ยังมีคำถามกับการตื่นรู้ของตัวเองว่าจะไปต่ออย่างไรได้บ้าง เพื่อบางท่านอาจจะเห็นแนวทาง หรือตกผลึกกับเส้นทางของตัวเองได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าเราผ่านช่วงที่เรียกว่าตื่นรู้มาแล้ว เข้าใจตัวเองมากขึ้น โลกของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ลึกๆในใจก็ยังมีคำถามว่า แล้วจากนี้เราจะไปต่อยังไงกับคำว่าตื่นรู้ หลายคนมักบอกกับครูว่า ตื่นรู้แล้ว แต่กลับรู้สึกยังลังเล สงสัยว่าการตื่นรู้ของเขาจะไปต่อได้อย่างไร สับสนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน วันนี้ครูอยากมาแชร์ประสบการณ์แบบของครู ที่ครูใช้นำทางมาตลอด1 ปี สิ่งนี้ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป แต่เป็นเส้นทางหนึ่งที่ครูเดินมาเอง และยังเดินอยู่จนถึงวันนี้ค่ะ เส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางเดียว และไม่ใช่เส้นทางที่ทุกคนต้องเลือก แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า ฉันตื่นแล้ว แต่ยังไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงให้มันเป็นตัวเอง คลิปนี้อาจเป็นแผนที่อีกใบหนึ่งที่ช่วยให้คุณมองเห็นทางของตัวเองชัดขึ้นค่ะ นี่คือเส้นทางตื่นรู้ที่เป็นเรื่องราวจริง เรียงลำดับตามสิ่งที่ครูเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้ของครูคิดคิดดูแล้วมันคล้ายเรื่องบังเอิญ ที่ทุกอย่าง flow เข้ามาอย่างเป็นลำดับ และทุกอย่างมันปรากฏชัดขึ้นจริง ๆ กับจิตวิญญาณของครู ที่เปลี่ยนชีวิตครูไปแทบทั้งหมด เริ่มจาก 1. ตื่นรู้ผ่าน Birth Chart ครูเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยมาตลอด 6 ปีก่อนหน้านี้ แต่รู้สึกว่ายังไม่ตอบโจทย์ จนกระทั่งมาเจอโหราศาสตร์ตะวันตกที่เรียกว่า Birth Chart สำหรับครูแล้วการเรียนรู้เรื่องนี้ไม่ใช่การดูดวงเพื่อทำนายอนาคต แต่เป็นการได้เห็นว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นใคร เรามีโจทย์อะไรต้องมาทำบททดสอบ เราแบกกรรมแบบไหนที่ต้องมาแก้ไข และเรามีศักยภาพอะไรที่ยังไม่เคยใช้ Birth Chart ทำให้ครูหยุดทบทวนตัวเอง และเริ่มเข้าใจว่าชีวิตที่ผ่านมามันไม่ได้แย่อย่างที่เราเคยคิด แต่มันถูกออกแบบมาแบบนี้ และทุกความท้าทายที่ครูได้ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว นั่นเป็นเครื่องมือที่ใช้หล่อหลอม เพื่อให้ครูกลายเป็นคนคนนี้ในปัจจุบัน ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ เพราะเราเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองต้องเป็นค่ะ หลังจากครูรู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่อเป็นใคร ครูก็เริ่มแสวงหาทางไปต่อค่ะ ครูเรียนหลายอย่างมาก ทั้งการเชื่อมต่อ Higher Self การเข้า Akashic Records Remote Viewing รวมถึงการเรียนรู้เรื่องการอ่านพลังงานในรูปแบบต่างๆ แต่พูดตามตรงนะคะ ในช่วงนั้นครูยังสับสนอยู่ลึกๆว่า สิ่งที่เรียนรู้มาทั้งหมด เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงในชีวิตจริง และที่สำคัญกว่านั้นคือ สิ่งที่เรารับรู้ เห็น หรือได้ยินภายในจิต มันคือข้อมูลจริง หรือเป็นเพียงความคิดของเราเอง ตอนนั้นครูยังแยกแยะไม่ออกเหมือนกันค่ะ จนกระทั่งครูเริ่มมาศึกษาเรื่องจักระ แต่ในช่วงแรกจักระก็ยังไม่สามารถตอบคำถามทั้งหมดให้ครูได้ เพราะการเรียนรู้ในตอนนั้นยังเป็นเพียงระดับความเข้าใจเชิงทฤษฎี ยังไม่ได้เข้าถึงพลังงานของจักระอย่างแท้จริง ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่สอนเรื่องจักระ จะสามารถพาเราเข้าไปสัมผัสพลังสมาธิณจุดจักระได้จริง แต่ด้วยพื้นฐานของครูที่เคยฝึกพระกรรมฐานสายพระป่ามาหลายปี เมื่อครูเริ่มนั่งสมาธิจักระ ครูจึงสามารถต่อยอดการเดินทางภายในได้อย่างทรงประสิทธิภาพ ครูเป็นคนหนึ่งที่เมื่อเปิดจักระแล้ว จะเห็นเป็นภาพ และสามารถสื่อสารอ่านพลังงานผ่านภาพที่ปรากฏในจิต จากนั้นครูก็ทำสมาธิไล่ตามจุดจักระอย่างต่อเนื่อง จนเกิดกำลังสมาธิที่มั่นคงจริง ๆ และจักระก็ทำให้ครูเข้าใจบางอย่างอย่างลึกซึ้งว่า อารมณ์ไม่ได้อยู่แค่หัว แต่ฝังอยู่ในระบบพลังงานของร่างกายเรา ความกลัว ความเจ็บ ความค้างคา ไม่ได้เป็นแค่ความคิด แต่มันมีตำแหน่ง มีสนามพลังงานของมันอยู่จริง ตรงนี้เองค่ะ ที่การตื่นรู้ของครูเริ่มไม่ใช่แค่การเข้าใจ แต่เป็นการรู้สึกได้จริง และเมื่อเรารู้สึกได้จริง การเดินต่อหลังการตื่นรู้จึงเริ่มชัดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อระบบพลังงานเริ่มนิ่ง ครูเริ่มได้ยินเสียงที่ชัดขึ้น ไม่ใช่เสียงลึกลับ แต่เป็นเสียงของความรู้ลึกๆ ข้างใน Higher Self ไม่ได้พูดผ่านอะไรเลย แต่เป็นการสื่อสารผ่านความรู้สึก และการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ครูเริ่มเชื่อใจตัวเอง และเดินต่อได้โดยไม่สงสัยใด ๆ อีก แต่เดินตามพลังงานภายในที่สัมผัสได้ว่าควรจะทำอะไรแบบไหน ทำอย่างไร เพื่ออะไร ทุกอย่างมีคำตอบอยู่ในความรู้สึกหมดเลยค่ะ ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ครูเริ่มเข้าใจว่า ความคิด ความรู้สึก และพลังงานสร้างความเป็นจริงของเราอย่างไร การนั่งสมาธิไม่ใช่แค่สงบ แต่เป็นการตั้งคลื่นชีวิตใหม่ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเลือกจะเป็นค่ะ เมื่อทุกอย่างภายในมีพลังที่มั่นคง การรับรู้บางอย่างก็เปิดขึ้นเอง การเดินทางภายในไม่จำเป็นต้องมีภาษา ไม่ต้องมีเสียงคำอธิบายยาวๆ แต่เราสามารถรับรู้และเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ผ่านความรู้สึกได้ภายในเสี้ยววินาที การรับรู้ในลักษณะนี้เรียกว่าการ channeling และสิ่งที่ครูค้นพบอย่างชัดเจนที่สุดก็คือ กำลังแห่งสมาธิ คือคำตอบของทุกอย่าง เพราะสมาธิคือสะพานที่พาเราเข้าถึงโลกแห่งพลังงานได้อย่างไม่จำกัด โดยที่เรายังคงยืนอยู่บนโลก 3D อย่างมั่นคงและปลอดภัย
สรุปแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ครูเรียนรู้จากเส้นทางการตื่นรู้ทั้งหมด มีอยู่เพียง 2 จุดหลัก ที่ทำให้การตื่นรู้ไม่หยุดอยู่แค่ความเข้าใจ แต่สามารถเดินต่อได้จริง 1. การได้กระจ่างชัดว่าตัวเองเป็นใครผ่าน Birth Chart Birth Chart คือแผนที่ชีวิต คือบทเฉลยของการเกิดเป็นมนุษย์ค่ะ เราจะเข้าใจบทบาทภารกิจของการลงมาเกิด จากนั้นเราจะไม่หลงกลัวอยู่กับเรื่องโลกๆอีกต่อไป 2. การเจริญสติอย่างมีฐานที่มั่นคง ผ่านสมาธิจักระ สิ่งนี้ต้องเกิดจากการปฏิบัติจริง เห็นจริง รู้จริง สัมผัสได้จริง จึงจะเข้าใจได้ว่าเส้นทางของตัวเองนั้นคืออะไร และจะไปต่อได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกค่ะ สมาธิจักระไม่ได้พาเราออกจากโลก แต่ทำให้เราอยู่กับโลกปัจจุบันได้อย่างเข้าใจ และไม่รู้สึกสั่นสะเทือนทางอารมณ์ค่ะ เมื่อฐานพลังงานมั่นคง การเดินทางภายในจะดำเนินต่อได้เองอย่างเป็นธรรมชาติ สองจุดนี้คือรากของเส้นทางตื่นรู้ในแบบของครู เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร และมีฐานสติที่มั่นคง การตื่นรู้จึงไม่ใช่ปลายทาง แต่กลายเป็นเส้นทางชีวิตที่เราเดินต่อได้อย่างมีความสุข และมีความหมายค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมีคำถามในใจว่า ฉันเกิดมาเพื่อเป็นใคร และอยากเห็นภาพบทเฉลยชีวิตของตัวเองให้ชัดเจน สามารถทักมาสอบถามเพื่ออ่านภารกิจชีวิต Birth Chart กับครูแหม่มได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจเรื่องพลังงานและการฝึกจิต เร็วๆนี้ครูมีข่าวดีค่ะ ครูวางแผนจะทำคลิปสอนเรื่องสมาธิจักระ เพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า พลังงานจักระนั้นเชื่อมโยงและมีความสำคัญอย่างไร กับการใช้ชีวิตในโลก 3D ของเรา ตอนนี้ครูกำลังตั้งใจรวบรวมเนื้อหาให้อย่างเข้มข้น อดใจรอกันอีกนิดนะคะ สำหรับใครที่สนใจการฝึกปฏิบัติสมาธิจักระ แบบรู้จริง สัมผัสจริง ขอให้อดใจอีกเช่นกันค่ะ ครูอยากให้พวกเราได้ทำความเข้าใจเรื่องพลังงาน ผ่านบทพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ และงานวิจัยที่รองรับอย่างชัดเจนก่อน เพื่อให้ทุกคนเกิดความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงจากภายใน ก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกภาคปฏิบัติด้วยกันในคลาสอย่างมั่นใจค่ะ หากใครอยากจะเริ่มจัดระเบียบพลังงานของตัวเอง ครูแหม่มมีคลิปให้พวกเราเรียนรู้และทำความเข้าใจ แปะลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะคะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆใน EP ถัดไปค่ะ